อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือผมเป็นคนมีงานประจำ
ครับ
การที่เราจะหางานเสริมปกติอะครับในช่วงเวลานอกเวลางานอะค่อนข้างยากนะ
อืม
แต่ผมคิดว่าอาชีพเนี้ยตอบโจทย์
อืม
มาก ๆ มันเลยทำให้ผมสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ร่วมกับทั้งภรรยาของผมภรรยาของผมนะครับ
โอ้น่ารักมากๆครับ
แล้วก็น้องแน็กที่อาจจะเห็นในคลิปกันอยู่อะไร
เงินเก็บแทบไม่มี แต่วันหนึ่งที่เราก้าวเข้ามาในโลกออนไลน์แล้ว มันเป็นวันที่เป็นวันของเราจริง ๆอะ
ค่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนชีวิตเราไปหมดเลยทุกอย่าง
อืม
มันเหมือนต้องทำให้นานพอด้วยไหมมันคือไม่รู้ว่าดวงจะมาถึงเราเมื่อไหร่ด้วยอ่ะ
ของหนู 10 ปีนานไหมคะ
นานมาก
แต่ก็คุ้มค่านะ
คุ้มค่า
แต่ก็คุ้มค่า
คุ้ม
ถูก
แล้วมันเราก็ไม่ได้ทำแค่อาชีพนี้อาชีพเดียว
ค่า
เราทำอาชีพอื่นควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
ครับ
ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมหนูตอบเลยว่า ดีใจมากที่ตัวเองขยันเราไม่ทำอะไรแค่อย่างเดียว
ใช่
ค่ะ
แล้วได้ใช้เวลากับคนที่เรารักด้วย
คนที่รักด้วย
เขาต้องหาเวลามาใช้กับเราเห็นไหมคะ
อ๋อ ครับผม
ขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โหบรรยากาศในวันนี้นะ ยิ่งรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเลยเมื่อพี่พีทเดินขึ้นมานะคะ คุณแน็กคะทำอะไรคะคุณหวัดดีคุณพูดกับใครคะ
ครับผม สวัสดีคุณเบิ้ลนะครับผม
อ๋อคุณเบิ้ลคุณเบิ้ล
ดีคุณเบิ้ล
คุณเบิ้ลครับเกรงใจคุณเบิ้ล
โอ้
นี่คุณเบิ้ลเขาอยากขึ้นนะพี่แม่จริงๆแล้วเนี่ย
นะครับ
ผมรู้สึก drop ไปเลย <laughs> ครับผม
จี๊ดจริงด้วยค่ะ
จี๊ดมากอยู่นี้
โอ้แปลว่าในเขาเรียกว่าใน SLR เนี่ยเรารวมเอาไว้ด้วย
ครับ
สำหรับตัวจี๊ดแห่งวงการ
ใช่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 ครับ
ไปเจอกันได้ยังไงได้ยังไงคะพี่เป้คะ
จริงๆเราพูดคุยกันสองสามรอบแล้วก็
เขาทำอะไรคะพี่เป้เขาทำ
ทาง เขาอยากจะอยู่
คุณอยากไปยืนตรงนั้นทำไมคะคุณแน
จะได้ยืนดูสาวๆครับผม
อ๋อ โอเค เปลี่ยน
ครับ
ยังไงมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
คือแน็กเป็น creator
ค่ะ
ที่น่ารักมากนะครับก็แล้วแน็กเองอะครับก็อยากจะให้ความรู้กับประชากรกับคนไทยทุกคนเดี๋ยวอยากจะให้แน็กอธิบายนิดนึงครับว่า
ค่ะ
ได้
แน็กอยากจะทำอะไรใน SLR
ลองถามผมเป็นข้อๆดีกว่า
ไปกันทีละข้อ
โอเคครับ
อ้าวก็เมื่อกี้ถามแล้วนะคุณแน็ก คุณจะแบบวันนี้คุณจะสอนใช่ไหมพี่เป้เราถามเขาว่าอะไรนะพี่เป้
คุณจะสอนใช่ไหมครับ
คืออาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าตัวผมก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่ว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยได้
อ่า
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับการขายการทดลองของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องหลังบ้าน
ครับ
ค่ะ
หรืออะไรมากแต่ผมเนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาผมได้มีโอกาสสอนคนที่ไลฟ์เนี่ยผมจะสอนเรื่องเอาตัวรอดหน้าไลฟ์มากกว่า
อ่า
โอ้ยเป็นอีกหนึ่ง skill นะ
มี skill
สำคัญมากสำคัญที่สุด
ยังไงคะยังไง เอาตัวรอด
ระดับคุณมี
สอนได้
ยังไง
ด้วยเหรอ
ได้
เปิดไมค์พี่บุ๋มก่อน
คุณแก้มบุ๋มอยากคุยด้วยค่ะ
อ่า
ไม่ถามว่าเอาตัวรอดยังไงเช่น
ก็คือประมาณว่าแต่ก่อนเนี่ยผมต้องบอกว่าผมกับพี่พีพี่บุ๋มเนี่ยไลฟ์ด้วยกันบ่อยมากและสิ่งที่แบบว่าคือพี่บุ๋มเก่งอยู่แล้วพี่พีเก่งอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมคือเนี่ยผมจะชอบแบบเอาตัวรอดด้วยแบบ
อ่า
พาพี่พีทซวยไปด้วยอ่ะ
ยังไงยังไงยังไง
เช่น
อย่างเช่นพี่พีทเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเรียบร้อยเหมือนที่เราเห็นกันมาตลอดว่าแบบว่าเขาจะแบบเป็นคนนิ่งๆเนาะใช่ไหมแต่ว่าพอมาร่วมไลฟ์กับผมเนี่ยผมก็คือจะบังคับเขาทำให้สนุก
เช่น อ่า อ่
อ่า
การไลฟ์เนี่ยสำคัญที่สุดคือเนี่ยถ้าเราไปเป็นคนขายของ
า
ถ้าเป็นแม่ค้าพ่อค้าที่โชคดีจริง ๆ คือมีคนนอกที่วนเข้ามาดูจริง ๆ ตลอด เพราะว่าเขามองว่ามาเพื่อซื้อของมันก็จะไม่ยาก
ค่ะ
แต่ของผมเนี่ยมันเป็นกึ่งนักแสดงสิ่งที่ต้องทำก็คือ เราไลฟ์ขายของอย่างเดียวไม่ได้
อ่า
คนดูจะเบื่อมาก
อ่า ครับ
ค่ะ
เพื่อนๆที่แบบสนับสนุนเราจะเบื่อ เราต้องคอยแบบ นึกนู่นนึกนี่เข้ามาเล่น นึกละครเข้ามาเล่น แกล้งจิ้นกับพี่พีทบ้าง
อ่
อ่าครับ
แกล้งอะไรเงี้ยทำให้คนดูแบบว่าดูแล้วก็นึกถึงสนุก
า
เพื่อนๆน่าจะมีคนจำได้อยู่บ้างเนาะใช่ไหม
นี
ครับ
่
ใช่ใช่
ถ้าแขกผู้มีเกียรติไม่เห็นหรือว่าไม่ทันสังเกตรบกวนหันกลับไปมองป้ายข้างๆนะคะ
โอ้
ใช่
แน็กใหญ่มาก
ครับผม
แน็กใหญ่มาก
นี่เป็นทีม
เอา อะไรใหญ่มาก
เขาทำป้ายแบบตั้งใจเลยนะแน็ก
ครับผม ครับ เดี๋ยว
ยอดขายใหญ่มาก
ย้ายยอดขายใหญ่มากเยอะมากครับผมโอเค
ยอดขายใหญ่มาก ค่ะอ่ะ
มาถึงพี่พีทกับพี่แก้มบุ๋มมากครับก็พี่พีทกับพี่แก้มบุ๋มเนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอดอลของผมเหมือนกันนะครับว่าช่วยอธิบายหน่อยครับว่าณวันนี้เราอ่ะเป็น creator ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วกัน <laughs> ครับอยากจะให้แชร์ประสบการณ์นิดนึงครับว่าวันนี้มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ก็จริงๆ ผมต้องบอกว่าผมมือใหม่สุดเลยเมื่อเทียบกับทั้งน้องแน็กและแก้มบุ๋มนะครับ
ครับ
บนเวทีนี้แล้วก็คือต้องบอกว่าทั้ง
พี่พีทเนี่ยผมต้องบอกว่าตอนหลังเนี่ยเขาติดนิสัยขึ้นเวทีเขาจะเต้นตลอด
เอาเหรอ
เต้นตลอด
ใช่ครับ
เขาจะอะไรนะ
เขาจะเต้นเขาจะ
เต้น
ลองไหม
เต้นน่ารักน่ารัก
ต้องมีดนตรีไหมแน็กต้องมีดนตรีไหม
พี่ทำเสียงดนตรีปุ๊บเลยตบมือปุ๊บพี่พีทเต้นเลย
โอ้โห
จริงปะเนี่ยว้าว
โคตรเร็วเลยผม
ลองของซะแล้ว
ไม่ได้ดิวไว้สงสาร
สงสารผมเถอะสงสารผมเถอะครับ
อ่ะครับผม
แน็กอะ
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ครับผม
แกล้งพี่พี
คือจริงๆต้องบอกว่าทั้งสองคนนะครับเป็นเหมือนครู ผมด้วยต้องบอกอย่างนี้คือผมมามือใหม่มากคือตอนที่เข้ามาทำเริ่มต้นเลยที่เข้ามาทำเนี่ยผมทำเพราะแก้มบุ๋มทำอาชีพนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้คิดจะมาทำจริงจังต้องบอกอย่างนี้ครับแต่ว่าหลังจากที่เข้ามาทำอ่ะผมคิดว่ามันเป็น
ครับ
part หนึ่งในการใช้เวลาร่วมกันของเราแล้วก็ได้ไปรู้จักแน็กด้วยหลังจากนั้นน่ะ
ครับ
ผมก็มีความรู้สึกว่าโอเคมันเป็นอาชีพหนึ่งได้จริงๆที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้
ครับ อืม
และ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือผมเป็นคนมีงานประจำ
ครับ
การที่เราจะหางานเสริมปกติอะครับในช่วงเวลานอกเวลางานอะค่อนข้างยากนะ
อืม
แต่ผมคิดว่าอาชีพเนี้ยตอบโจทย์
อืม
มากๆมันเลยทำให้ผมสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ร่วมกับทั้งภรรยาของผม้นะครับแล้วก็น้องแน็กที่อาจจะเห็นในคลิปกันอยู่อะไร
โอ น่ารักมากๆครับ ได้ครับโอ้โห
เอาจริงอะผมมีข้อสงสัยแบบเยอะมากตั้งแต่ได้เริ่มทำงานกับพี่พีทคือผมมาอยากทราบว่าพี่พีทเนี่ยรวยแบบรวยมากอยู่แล้วเนี่ยทำไม
ความสนุกของการทำงานเนี้ย มันค่อนข้างจะเป็นกิจกรรมที่สนุก
แบบ ใส่สูทดูเครียดตลอดเวลาแต่ในการไลฟ์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณมาไลฟ์แล้วไม่ลองปลดปล่อยตัวเองในบางส่วนหรือทำให้ดูสนุกในแบบที่คุณไม่เคยเห็นบางคนไม่เคยเห็นเนี่ยมันอาจจะทำให้น่าเบื่อได้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมเห็นพี่พีททำก็คือแบบเฮ้ยตอนแรกๆพี่เขาก็ไม่ค่อยกล้าที่จะขยับตัวเยอะ
อ่า
แรกๆเนี่ยอยู่แค่นี้
อ่าอ่า
ผมก็บังคับจนแบบว่าพี่เขาเต้นแล้วผมก็จะสงสัยเรื่องนึงมากว่าแบบ คนที่โรงพยาบาลที่ว่าเขาเดินไปทำงานเนี่ย เขาจะแอบแบบคิดยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมเคยเห็นตอนเขาเข้าประชุมผมมานั่งอยู่ผมนั่งอยู่
ครับ
เป็นไงเป็นไง
เป็นยังไงเป็นยังไง
แล้วพยาบาลอยู่กันเต็มเลย
ยังไง
ค่ะ
แกเดินเข้ามาครับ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 แล้วพอไปอยู่กับผมอะ โยกแบบสุดชีวิตเลย
เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ใช่ครับผม
ครับผม
โถน่ารักอ่ะ
ครับผม
น้องแก้มบุ๋มบ้าง อ่ะคุณยังไง
คือคุยกันนานจนหนูลืมแล้วคำถามคืออะไรอ่ะ <laughs> คือหนูก็จอยไปด้วย
อยากจะรู้ว่าอยากจะ
มันมี อืม
ทำไมถึงเริ่มมาทำขายออนไลน์
ถ้าถามหนูใช่ไหมก็คือจริง
ใช่
ๆ แล้วว่าหนูว่าเริ่มทำออนไลน์มาตั้งแต่ แพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเริ่มมีการไลฟ์สด
ครับ
ก็คือตั้งแต่ถ้าย้อนกลับไปก็อาจจะประมาณ 9 หรือเกือบ 10 ปีที่แล้วก็คือหนูเริ่มมาจากการนั่งไลฟ์ธรรมดานั่งคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการสะสมผู้ติดตามมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นการขายของ
นั้น
แต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมคะการที่เราขายในโลกออนไลน์ คือเราไม่ต้องจ่ายค่าพื้นที่
อ่าครับ
อ่า
ยิ่งแพลตฟอร์มที่แบบว่าใหม่ๆ หรือว่าอะไรเงี้ยเราจะไม่ต้องเสียอะไรเลย โดยเฉพาะค่าแบบค่าดำเนินการค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือต้องพยายามก้าวเข้ามาแล้วก็รีบทำให้เร็ว
ครับ
อา
อืมแปล่ว่าไม่มีต้นทุนอะไรมีแค่แรงเรา
ไม่มีต้นทุน มีแค่ค่าอินเทอร์เน็ต
ค่าอินเทอร์เน็ต
อ่า
ใช่ มีค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็กล้าที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
โอเค อ่าต้อง
ผมจะบอกข้อหนึ่งเลยว่าสิ่งที่มันเป็นเปลี่ยนไปแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลอง มันเป็นอาชีพที่ ใครก็ทำได้จริง แต่ใครจะทำได้และทำได้นาน อันเนี้ยมันอยู่ที่ดวง
อืม
ฝีมือของคุณที่รวมๆกัน
อืม
คือหลายคนเนี่ยไม่กล้าที่จะอยู่ดีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หรือตั้งกล้องขึ้นมาไลฟ์เพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยาก แต่ผมจะบอกให้ว่า จังหวะชีวิตของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน ของตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งอะไร ผมก็เห็นคนขายของเหมือนกันตลอดเนี่ยแล้วผมก็มีแอนตี้รู้สึกว่าไม่เอาผมจะไม่มานั่งขายของอย่างนี้ในเมื่อแต่ก่อนนักแสดงจะชอบคิดอย่างเงี้ยนะแต่ว่า
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรารู้สึกว่า เรานอนหลับดึกมาก เรานอนไม่ค่อยหลับ เราเลยรู้สึกว่าระหว่างที่เราฝึกดนตรี แล้วเราเป็นคนบ้าคลั่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้าลองหยิบโทรศัพท์มาเว้ย แล้วก็ไลฟ์ดู
อ่า
พอไลฟ์ดูปุ๊บมีคนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็รู้สึกว่าก็จะมีสินค้าที่สามารถเรานำเข้ามาขายได้ด้วยระหว่างไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
มันเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนลองดูก่อนวันแรกมันอาจไม่สำเร็จคนดูหนึ่งคนสามคนคุณจะเขินมาก แล้วก็ท้อแท้ในการไลฟ์มาก
นะครับ
อันนี้เรื่องจริง
แล้ววันหนึ่งมันจะเป็น 9 คน คุณก็ยังจะท้อแท้มาก เพราะว่า 9 คนนั้นคือไม่รู้มาจากไหน แล้วก็คุณก็ขายของไม่ได้เลย
ครับ
จนมันอาจจะเหลือ 1 คนหรืออะไรแต่วันผมจะบอกให้ว่า 100 คนเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณลองที่ทำผมเชื่อว่ามันจะมีสักคนที่แบบว่าไปได้ แล้วมันก็เปลี่ยนอาชีพของคุณไปเลยอะไรเงี้ยมันสบายกว่ากันเยอะครับผมใช่
นี่แน็กบอกเทคนิคอะไรคะคุณแก้มบุ๋มเหมือนจะเสริมอะไรไหมคะ
ไม่แค่จะบอกว่าการขายออนไลน์อ่ะมันพลิกชีวิตเราได้จริง ๆอันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกว่าจากตัวเองที่รู้สึกได้เลยคือเป็นนักแสดงมาเป็น10
ค่ะ
ปีไม่เท่ากับขายออนไลน์
แต่ก่อนเป็นนักแสดงอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
จริงไม่ได้อะไรเลย
เป็นนักแสดงอยู่ด้วยกันนั่นแหละ วิ่งไปรายการไป
อ่า
อ่
ไปลงไปลาว
นู่นไปนี่
า
ไปนู่นไปนี่ไม่ได้อะไรเลย
อืม
เงินเก็บแทบไม่มี
อ่า
แต่วันหนึ่งที่เราก้าวเข้ามาในโลกออนไลน์แล้ว มันเป็นวันที่เป็นวันของเราจริง ๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มันเปลี่ยนชีวิตเราไปหมดเลยทุกอย่าง
อืม
มันเหมือนต้องทำให้นานพอด้วยไหมมันคือไม่รู้ว่าดวงจะมาถึงเราเมื่อไหร่ด้วยอ่ะ
ของหนู 10 ปีนานไหมคะ
นานมาก
แต่ก็คุ้มค่านะ
คุ้มค่า
แต่ก็คุ้มค่า
คุ้ม
ถูก
แล้วมันเราก็ไม่ได้ทำแค่อาชีพนี้อาชีพเดียว
ค่า
เราทำอาชีพอื่นควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
ครับ
ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมหนูตอบเลยว่า ดีใจมากที่ตัวเองขยันเราไม่ทำอะไรแค่อย่างเดียว
ใช่
ค่ะ
แล้วได้ใช้เวลากับคนที่เรารักด้วย
คนที่รักด้วย
เขาต้องหาเวลามาใช้กับเราเห็นไหมคะ
อ๋อ ครับผมโอเคได้
ผมแอบถามได้ไหม ตีกันบ้างไหมเบื้องหลังเนี่ยอยากรู้
เออมีไหมมีไหม
โอ้โห
โอ้มันก็ต้องมีบ้างแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งอยากจะพูดก่อนเดี๋ยวจะลืมครับก็คือ
อ่าครับผม
เรื่องที่แน็กพูดเมื่อกี้ที่น้องแน็กพูดเมื่อกี้ผมได้ยินมาก่อนหน้านี้แล้วนะคือเขาอ่ะเคยพูดในไลฟ์ซึ่งมันประทับใจมากนะคือเขาเคยพูดว่า เราไม่รู้หรอกว่าที่คุณมาดูเราเนี่ยแล้วเราไลฟ์ได้เราทำได้เนี่ยเพราะคุณยังไม่เคยลอง แต่ถ้าคุณลองพูดหรือคุณลองทำอ่ะคุณอาจจะทำได้แล้วทำได้ดีกว่าเรา
อืม
แล้วเราเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายไปดูคุณแทน
อืม
เนี่ยคือคำพูดเนี้ยก็คือคำพูดที่น้องเขาพูดเมื่อกี้
อืม
คือในความรู้สึกผมคือใครก็ทำได้จริง ๆ ขอให้ลองทำมัน
นี่
อืมใครก็ลง
ครับ
สุดยอดมากๆอย่าลืมนะว่าเราเนี่ยรวบรวมเอาไว้นะคะ SLR ของเรารวบรวมบุคลากรที่สามารถมอบเทคนิคได้นอกจากวันนี้เราต้องขยันไลฟ์แล้วดร.นัทนะคะก็บอกว่าเราต้อง report คนอื่นด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เราต้องเป็นหูเป็นตาไม่แน่อะอัลกอริทึมของเขาอาจจะจับเราขึ้นมาได้หรือว่าเราอาจจะต้องลงคลิปบ่อยๆมีหลายเทคนิคนะคะ
ถูกต้อง ครับผม มีหลายเทคนิคครับผม
มีเทคนิคอีกเยอะผมเนี่ยคือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมก็เรียกว่าเข้า
สนุกสนาน ยัง
TikTok มาตั้งแต่คือไลฟ์ขายของแรกๆเหมือนกัน ผมกล้าพูดเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เขาออกกฎให้ผมมาเยอะมาก
จริงป่ะ
ครับเพราะว่าผมชอบทำอันตรายใน TikTok
ออกกฎใหม่เพื่อคุณ
ก็คือแนะนำว่าเพื่อนๆต้องอ่านกฎให้ดี
อ๋อ
เพราะแต่ละที่แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมีกฎบอกคุณอยู่
ครับ
อย่าทำอะไรเกินเลย อย่าทำอะไรที่มันน่าเกลียดมันไม่ดีทำอะไรให้มันแบบดูน่ารักเหมาะสม
ครับ
แล้วก็ทำเท่าที่ทำได้ คุณก็จะอยู่ได้นาน ก่อนเข้าก่อนออกต้องคิดก่อนว่าเราจะเข้าไปทำอะไร
อ่า
มีสติที่จะไม่ทำอะไรข้างในบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
ครับผม
คมอ่ะ
ไม่ต้องคมครับ
คมมาก
เพราะว่าผมบางทีก็เละเทะเหมือนกันครับผม
นานๆ นานๆจะเห็นเขาคมอย่างนี้นะคะ
จะคมกันที
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแน็กชาลีนะคะแก้มบุ๋มแล้วก็พี่พีทค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
ลำดับ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ พี่ภาครวมไปถึงพี่เอด้วยค่ะ ยืนชิดเหมือนเดิมเลยนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ กล้องไหนดีจ้าพี่จ๋าโอเค